สีเขียวมาพร้อมกันครบยังลูก หัวหน้าทีมหาย เดี๋ยวรอทีมสีเขียว full team นะสีเหลือง full team ยัง full แล้วนะครับ
เชิญคุณทวดออกนะคะคือแม่ตุ๊กตวงตานั่นเองนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับครั บ ขอโทษแทนไมกี้ที่เข้าสนามทรายครับ เดี๋ยวโอ้โห
โอ้
นี่ ดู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 ชิงรางวัลด้วยเขาเห็นเรา กลิ้งรับรางวัลเลย โอเค
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากทีมใจพิสุทธิ์ก่อนนะคะ เดินเรียงแถวมารับรางวัลจากทวดอ่อได้เลยนะคะ อ่าเริ่มเลยค่ะ
อ่าครับ อุ้มอิสยาฮะ
ปูหนูพุกค่ะ
โอ้เป็นเรื่องเป็นราวแถวหน้าหนึ่งนะคะ
ส้มจีด
เป็นภาพที่น่ารักมากๆนะครับ
ปาปังก็ได้กับเขาด้วย
จ๊อบพี่จ๊อบ
ครูแจ็ค
คุณแจ็ค
ใหญ่
หนูใหญ่
หนูใหญ่ ปั้นธนพลนะคะ เทศไปรอน้
เฮ ว้าว เอ๊ะทำไมมีหลอดด้วยฮะอันนี้
ต่อไปเป็นทีมจุดอักษรอิน
เสียงสองกันหมดเลยเรียกว่ามีอะไรเสียงสองทุกคน เออ ครับ
และแพรวงวชิราค่ะ
ขวัญใจแม่ยกนะฮะคนนี้
พรชีวันค่ะนำมาโดยเก้านพเก้า
นี่นะฮะ มีการกล่าวขอบคุณ
น่ารักสดใสจิตใจดีนะคะ
ผู้ที่แม่นในการ คำนวณเกมนะฮะแต่ไม่มีกำลังฮะ <laughs> แต่น้องเต็มที่มากๆครับ อย่างที่บอกมาเอาตำนานไม่ได้เอาตำ
และเส้น